สวัสดีกันนะครับทุกท่านวันนี้ทุกท่านพบกับผม The Fake Character วันนี้กลับมาในเกม Monster Hunter อีกแล้วครับทุกท่านเย้ โอ้โหกลับมาทีหลังปีใหม่ ผมนี่ไปฟาร์มชุดมาตั้งนานโอ้โหโอกาสชิ้นส่วนสุดท้ายออกแค่ 5% แต่วันนี้เราได้มากันแล้วครับทุกท่าน และวันนี้เราจะไปล่ามอนกันเลย มาดูกันที่เรื่อง skill ของ part นี้นะครับทุกท่านทุกท่านจะเห็นว่าผมไม่ได้ใส่ช่อง skill มาช่องหนึ่งก็เพราะว่า skill มันได้แค่นี้ครับถึงจะใส่มามันก็ไม่ช่วยเพิ่มอะไรอยู่แล้ว skill แรกครับคือ Attack Boost ครับจะเพิ่ม Attack skill 2คือเพิ่มการ Recover ครับทุกท่านก็คือชุดนี้เป็นชุดที่เพิ่ม Attack แล้วก็เพิ่มการรีเลือดนะครับทุกท่านถ้าเลือดเราแดง ทุกท่านพร้อมกันแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เตรียมตัวไปล่าบอสกันได้เลย และ monster ที่เราก็ไปเจอใน part นี้ก็คือ เจ้า จิจิน็อกซ์ เอาละครับท่านตอนนี้อยู่หน้าบอสแล้วผมชาร์จไปเลย นี่หันมา นี่เปิดประเดิมดอกแรกอู้คำรามไม่โดนไม่โดนยังห่างไกลอีกนักหนา นี่ชาร์จ step 3ขอบคุณแมวที่ช่วย buff ให้ มาเลยมาเลย โอ้โหเคลื่อนไหวช้ามากตัวนี้เคลื่อนไหวช้าจริงๆ มา โอ้ไม่โดนไม่โดนในหัวในหางว่าชักจะเริ่มมองไม่ถูกแล้ว โอ้โหไอตัวนี้มันแปลกๆนะ มันดือ หัวกับหางมันรูปร่างเหมือนกันหมดไอตัวนี้มันชอบยิงพิษนะครับท่านระวังอย่าลืมไปโดนพิษมันล่ะเอายาแก้พิษมาด้วยที่อยากจะล่ามันโอเคคำรามคำรามไม่มีผลคำรามไม่มีผลกับอาวุธสายระยะไกลแล้วมันไปไหนแล้ววะนั่นนะโอ้โหอยู่ด้านบนนู้นโอเคท่านี้มันจะทำโอ้มันยิงพิษมันยิงพิษโอ้โหหลบโอเคมันเล็งแมวผมไม่โดนมันเล็งแมวผมไม่โดนแต่ผมต้องรอก่อนเห็นเงาด้านล่างแล้ว มันต้องลงมานี่มันต้องลงมาประเดิมใส่หน้าประเดิมใส่หน้าหลบพิษไม่โดนหลบพิษไม่โดนให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ เข้ามาเข้ามาพี่เข้ามาพี่เข้าไม่ได้เลยมานี่มาใกล้ๆระยะเผาขนแบบนี้สบายแล้วกูสบายมึงมาอะไร จะมาทางนู้นใช่ไหมมาทางนู้นใช่ไหมโอ้ไม่โดนหรอกครับพี่พี่จะทำอะไรกับผมพี่จะทำอะไรกับผมอ้าวมันวางไข่มันวางไข่ โอเคมันจะเสกลูกน้องมาช่วยแต่ก็คือ มันก็เหมือนมอนปกติแหละจะเสกลูกน้องมาช่วยแต่นี่ไม่วางไข่เลยไม่เป็นคุณแม่ใช่มันเป็นคุณแม่มันจะวางไข่ ถึงจะพูดงั้นเถอะแต่มอนในโลกนี้ผมไม่รู้หรอกว่าตัวผู้ตัวเมีย ไม่มีเพศบอกซะด้วยมันขึ้นไปข้างบนนี่แล้วนะนั่นโอ้โห มันไปทางไหนมันกิ้งหลบรัวๆเลยมาไปทางไหนไปทางไหนมันจะนี่กระโดดลงมาไม่โดนครับไม่โดนขอบอกเลยว่าไม่โดน นี่โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยพี่ครับพี่อย่าครับอย่าเลยครับขอชาร์จขอ stamina ครบแล้วยิง เรียบร้อยยิงไปอีกยิงเข้าหัวมาเฮ้ยเดี๋ยวมันจะยิงพิษมันจะยิงพิษโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันพ่นพิษไม่ออกหรอกแต่ว่ามันใช้พิษเยอะเกินนะดิ ใช่ครับเพื่อนไอตัวนี้ถ้ายิงพิษบ่อยๆมันจะยิงพิษไม่ออก <laughs> แต่มันก็ใช้เวลาชาร์จแป๊บเดียวแหละโอเค เดี๋ยวผมขอ หาตัวมันก่อนนู่นอยู่นู่นไงโอ้โหมันไปอะไรซะนู่นมานั่นนะ พี่ช่วยลงมาหน่อยนะครับคือผมยิงพี่ไม่ได้โอเคท่านี้มันจะกวาดพื้นงั้นเราไม่ต้องกลัวโอเคเดี๋ยวผมขอหาของก่อนนี่เอายาหลับไปเลยขออัดประจุแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมึงเจอกูแน่นอนมึงเจอกูแน่นอนมึงเอ้ยไม่โดนไม่โดนเอาเฮ้ยโอ้อันนี้โดนละโดนละโอเคครับท่านสายธนูนะครับมันมีอาวุธประเภทหลับอยู่ไม่ใช่ดิพูดว่ากระสุนประเภทหลับแต่ว่าผมไม่รู้ว่า20นัดเนี่ยมันจะโดนหรือเปล่าเพราะ ครั้งล่าสุดที่ผมใช้ธนูเนี่ยคือเจ้า ลูโดสนะครับรอยัลลูโดส ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันจะติดภายในกี่นัดผมก็ไม่รู้เหมือนกันมะ ผ่านไปเลยไม่รู้หรอกว่าลูกธนูมันรีใหม่ยาก คือถ้าจะเอารีใหม่นี่คือต้อง craft อย่างเดียวอะโอ้โหโดนปีกไปนิดนึง ถ้าไม่บอกไม่รู้เนี่ยว่าไอ้ตัวนี้เป็น wyvern จริงครับท่านวันนี้เป็น bird wyvern โอ้โห มาขอมาเสียบตรงนี้ละเข้าหัว เข้าหัวเหมือนงูผสมกับตัวอะไรสักอย่างโอเคทุกท่านมัน power up black form แล้วเรียบร้อย power up black form นี่มันจะโหดแล้วมันจะดุหนาขึ้นเยอะเลย มันเป็นโหมดการล่าอาหารของมันแหละง่ายๆ คือเป็นโหมดที่2ที่มันจะใช้อะโอ้โหไปนู่นครับหลอดแดงกันเรียบร้อยมา1 2 3โดนเข้าไปซี่โดนเข้าไปไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกโอเคโอ้โหมันใช้หางโจมตีด้วยนั่นหางหรือปากวะนั่นน่ะไอตัวนี้มันเริ่มแปลกๆแล้ว แปลกมาตั้งแต่ intro แล้วแหละมาอยู่ไหนโอ้อยู่นู่นแน่อยู่นู่นเฮ้ยหูกระโดดมาแบบไม่ซุ้มไม่เสียงเดี๋ยวคุณนึกว่านากาคูก้าไม่ใช่นี่มันจิจิน็อก มันก็คล้ายๆญาติกันแหละญาติทั้งทีเล็กนู่นน่ะ ทีเกร็กซ์โอ้โหเสกลูกน้องมาเขาบอกเลยว่าไม่ช่วยเดี๋ยวแป๊บนึงมันก็หายไปแล้ว บอกเลยนะว่าตัวเนี้ยเสกลูกน้องมามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกลดเลือดกันนิดเดียวที่ระวังหลักๆก็คือระวังพิษของไอ้ตัวนี้ไว้ก็พอโอ้ย โอเคแล้วก็อย่าเผลอไปใกล้มันเกิน นะครับแต่ผมว่าสายดาบทุกคนก็ ต้องมีเจ็บตัวกันบ้างอ่ะโดนไก่ตัวเนี้ย ไม่โดนเพราะตัวมันก็ต้องโดนเพราะพิษนั่นแหละมาพี่ช่วยหลับสักนิดหลับสักนิดเถอะผมเอาระเบิดมา2ลูกผมอยากใช้กับพี่มา ไม่โดนเงี้ยโอเคมันนั่นมันบอมระเบิดนี่หว่าโอ้โหไม่โดน ไม่โดนโอเคมันกลับร่าง stage form ปกติแล้ว ร่างนี้มันจะไม่ค่อยโหดมันจะเดินช้าๆเนี่ยมันเดินต้วมเตี้ยมมากเลยท่าน โคตรต้วมเตี้ยมเลยโคตรน่ารักแล้วกระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ยมึงช่วยหลับให้กูหน่อยเถอะโอเคท่านนัดสุดท้ายแล้วถ้านัดนี้ไม่โดนก็จะกลับไปใช้เหมือนเดิมแล้วโอเคโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยมึงโดนมึงโดนเอาละเอาละระเบิดระเบิดกูอยู่ไหนระเบิดกูอยู่ไหนนี่ระเบิด Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอ reload กระสุนก่อนโอเคกระสุน power <laughs> เตรียมตัวเตรียมตัวถอยออกก่อนถอยก่อนไม่อยากโดนรัศมีระเบิดด้วยมายิงคอมตุ้มโดนเข้าไปเต็มๆสิครับโดนเข้าไปเต็มๆเอาแล้วมัน stage form อีกแล้วโอ้โห stage form อีกแล้วมา โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวก่อนพิษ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 โอ้โหอยากดื่มน้ำสักกึบแต่ไม่มีเวลาให้ดื่มแล้วโอ้โห โอ้โหพี่เล่นอ้วกอย่างนี้มาตลอดเลย ปล่อยพิษตามลำตัว ท่านี่เหมือนจินโอก้าดีๆนะเนี่ยไม่โดนแหละ ไม่โดนหรอกกูเนี่ยแหละจะไม่โดน กระสุนกูอะ ขอให้โดนแบบเน้นๆถ้าเป็นแบบเนี้ยกระสุนโดนดีๆ ท่านี้ผมตีมันไม่ได้ คือมันไปอยู่บนผนังแล้วผมตีมันไม่ได้ไง คือมันเสี่ยงจะเสียลูกธนูโดยสิ้นเปลืองอะ ไอสายธนูนี่มีข้อเสียเนี่ยโอเคท่านมันไปย้าย map แล้วเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมขอทำการไปเก็บของหน่อยแป๊บหนึ่งเก็บ shiny drop นี่ขอเก็บคืออะไรเอ่ย โอเคเหมือนเป็นเฮลเอ็กต้าน้ำลายมันเลย ใช่ป่ะใช่น่าจะเป็นน้ำลายมันนะโอเคเดี๋ยวไปล่าตัวแม่มันต่อเลยก็ล่ะตัวลูกนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เอาล่ะตอนนี้มันอยู่ไหนโอ้โหอยู่นี่แน่อยู่นี่อยู่นี่ไง ชักอาวุธรอรีชาร์รีชาร์เรียบร้อยโอ้ยมันเล่นแมวดีนะมันเล่นแมวไม่มาเล่นเราโอเคมันยิงพิษอีกแล้วโอเคมาคิดว่าจะโดนเหรอคิดว่าจะโดนจริงๆเหรอโอเคโอ้ ระยะสั้นกว่าที่คิดนะเนี่ยนึกว่ามันยิงแบบยิงยาวเอาเถอะนี่ก็ไม่ใช่ stage ร่างหลักตอนมันต่อสู้แต่ว่าผมจะลำบากก็ตอนมันขึ้นไปบนหัวอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห กระโดดมาประกบเลยกระโดดมาประกบเลยเอาละผมว่ามันเริ่มเหนื่อยแล้วมันเริ่มเหนื่อยเอ้ยไม่ใช่นี่มันไม่ได้เหนื่อยมันวางไข่ มันวางไข่ โดนเข้าไปเต็มๆโดนเข้าไปเต็มๆมาโอ้โห ที่ท่านลองดูดิ หัวกับหางมันแทบไม่ต่างกันอะลายโคตรเหมือนโอเค stage form stage form มึงตายมึงตายมึงนิ่งงี้มึงตายใช่มอนตัวไหนนิ่งอะมันตายทุกตัวแหละ เอาจริงมันเป็นนินจาเอาเฮ้ยมันไปไหนแล้วมันไปไหนโอ้อยู่ด้านบนนู่นโอเค โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โห โอเคแมวช่วยรับแทนพ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อกลับไปเลี้ยงชาบัวให้นะ ไม่ใช่ให้แมวหรอกให้ผมเนี่ยแหละ <laughs> มานี่พุ่งมาเลยพุ่งมาเลยพุ่งมาเลย เป้าเต็มที่เป้าเต็มที่มาสิครับ กระตุกไปซี่กระตุกไปซี่ ตรงไหนมันแตกได้มั้งเนี่ยสั้นตรงไหนมันแตกได้มั้งโอเคตอนนี้มันน่าจะอยู่ข้างบนหัวผมแล้วตามเงา บนพื้นเดี๋ยวผมขอไปดักมันก่อน เดี๋ยวมันผมจำได้ว่า นี่มันจะย้าย map อีกป่ะใช่ไหมท่านมันจะย้าย map ป่ะนั่นไงมันย้าย map จริงๆด้วยโอ้โห โอเค เดี๋ยวผมขอทำการ craft ก่อนขอหลบจากนี่ก่อนโอเคขอทำการ craft กระสุนแป๊บหนึ่ง craft กระสุนแบบ real time real time real time ใช่อุ้ยโอ้โหโดนระเบิดโดนจากใครวะนั่นน่ะโอเค เดี๋ยวไปล่าบอสกันต่อเลยก็แล้วกันครับ โอเคตอนนี้ผมเปลี่ยน map มาแล้วมันน่าจะมาหลับอยู่ที่ map เนี้ยแหละมันเป็น map ประจำของมันโอ้โห นู่นไงท่านโห หลับแบบแล้วไอ้ข้างๆนี่มันไข่อะไรเนี่ยผมขอวาง shock trap ดักไว้ตรงนี้ก่อนโอเค วางตรงนี้มันได้ติดกับดักแล้วผมจะยิงกระสุนในไปดีอ๋อผมนึกออกแล้วจำได้มีกระสุนหนึ่งนี่เดี๋ยวเจอกระสุนนี้หน่อยนี่ต้องกดนี้เลงแล้วนี่กระสุนระเบิดโดนเข้าไปโอเคน่าจะได้สักนัดน่าจะได้สักนัดมาชาร์จชาร์จนี่คาเมคาเมห้าโอ้โห มันล่วงหล่นล่วงหล่นจากท้องนภาล่วงหล่นจากท้องนภา มาเอาเฮ้ยไม่โดนไม่โดนโหถ้าใช้ดาบนี่น่าจะโดนอยู่โอเคขี้หูกูไหลหมดแล้วเนี่ยขี้หูกูจะไหลหมดหูแล้วเนี่ย มาไปไหนละไปไหนละมันขึ้นมาบน โอเคมันช่วยมาตรง shock trap ผมหน่อยได้ไหมนี่ผมยืนล่อเลยเอาผมยืนล่อเลยลงมาลงมานั่นแหละอ้าวเฮ้ยไม่โดนไม่โดนมึงช่วยลงมาหน่อยได้ไหมกูขอร้องละกูขอร้องละตรงนั้นแหละลงมาเลยนั่นแหละ โดนโดนโดนและโดนและ shock trap มึงโดนและโดนและ มึงตายมึงตายตายตายสถานเดียวตายสถานเดียว <laughs> มึงตายแน่นอนตายแน่นอนเอากระสุนไป3 นัดเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพี่ครับพี่ครับใจเย็นนะครับ ตามจริงท่านผมยังไม่ได้รับ damage จากตัวมาเลยเนี่ยโอ้โหสายธนูมันค่อนข้างจะดีนิดนึงตรงไม่ต้องโดน damage บ่อยๆนั่นแหละ เดี๋ยวโอ้ยหาง นั่นหัวหรือหางวะนั่นน่ะ สไตล์การโจมตีของหัวและกับหางมันค่อนข้างเหมือนกันด้วยโอเคมันพ่นพิษได้แสดงว่าเป็นหัว มันไม่ต่างเท่าไหร่หรอกคาถานินจาหายตัวอีกแล้วโอเคกูต้องยิงลูกกระสุนทิ้งยิงตรงรังเนี่ยแหละไม่โดนอีกโอ้ยไม่โดนอีกอยู่ไหนวะนะโอเคเจอแล้วนี่ไงโอ้คาถานินจาหายตัวคาถานินจาหายตัวหรือยังไงมาเข้ามา เข้ามาระยะประชิดอย่างเงี้ยแหละกูที่ยิงหัวมันได้ง่ายๆเอาล่ะมันจะทำอะไรโอเคมันยิงพิษออกรอบตัวไม่ได้กินผมหรอกเขาบอกเลยท่านี้ไม่ได้กินผมโอเคมันเปลี่ยนกลับแล้วมันเปลี่ยนกลับแล้วเรียบร้อยมายิงผ่านหินโอเคโดน เรียบร้อย object clear มึงตายโอ้โหข้าง ข้างใต้ตัวมึงนี่เป็นสีเลือดเลยใช่ไหมเป็นผิวหนังด้านใต้มันนะ โอ้โหสยองโคตรชิบหายสยองชิบหายเลย กูขอฆ่าลูกมึงก่อนได้ไหมเนี่ยโอ้โห ลูกถ้าลูกมันจะโตเป็นตัวใหญ่แบบนี้เหรอเอาจริงดิ โอ้ เอาจริงดิท่านลูกมันจะโตเป็นตัวใหญ่อย่างนี้เหรอ ผมโคตรน่ากลัวเลยตอนแรกนึกว่าปรสิตเนี่ยโอ้ยน่ากลัวชิบหายตัวนี้รีบผ่านๆไปเลยก็แล้วกัน โอ้ย แทบตายแทบตาย เอาละครับท่านมาที่ชุดของเจ้าจีจีน็อกกันนะครับทุกท่านชุดนี้นะครับเป็นชุดแนวแวมไพร์สาวนะครับท่านตามที่ดูตามดีไซน์กันเลยนะครับเป็นชุดแนวแวมไพร์สาวพราวเสน่ห์ครับแต่ว่า stat หรือความสามารถของชุดนะครับมันค่อนข้างไม่ตรงกับสายของมันเลยตอนแรกว่าเป็นความสามารถประเภทดูดเลือดไม่ใช่ครับทุกท่านเป็นความสามารถป้องกันการโดนติด stun นะครับทุกท่านก็คือไอ้ดาวดาววิ่งวิ่งตอนที่เราโดนบอลโจมตีบ่อยๆนั่นแหละแล้วก็ชุดนะครับทุกท่านชุดนี้มีความสามารถในการป้องกันการโจมตีสายฟ้านะครับป้องกันระดับหนึ่งอ่ะยิ้มยิ้มเพื่อให้เราสู้กับบอสตัวต่อไปได้ง่ายขึ้น เอาละครับท่านมาถึงในส่วนของความสนุกของคลิปนี้นั่นคือการสุ่มกาชาถ้าพร้อมแล้วไปกดกันเลยก็แล้วครับมาผมจะได้อะไรต่อไปผมจะได้เป็นอะไรเอ่ยไหนก็ดูหน่อยเฮ้ยเกตซอสเกตซอสเกตซอสเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหนึกว่าจะเกตซอสที่ไหนได้ไม่ใช่ Dual Blade แล้วก็จบกันไปแล้วครับท่านสำหรับการล่ามอนใน part นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทุกท่านและ part ต่อไปที่เราจะไปก็คือเจ้าอสนีบาตจินโอกา อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม The Fake Character ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ถ้าชาติต้องการสำหรับวันนี้สวัสดีครับ